ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ หนูน้อยสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันจันทร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แอดมินหนูน้อยแพ็คของเสร็จแล้วเด้อจ้ะเด้อ บ่ท่านได้เสร็จดอกจ้ะ ให้ ให้ลูกสาวแพ็คต่อ ฝากมาลงเลขให้ท่านผู้ชมเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดสนใจจะสั่งสบู่นะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ ทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ สบู่ก็จะมีตามนี้เด้อค่ะเด้อ ระเบิดขี้ไคลเร่งขาว ออร่าไว้นะจ๊ะเนาะ ออร่าไว้ น้ำนมข้าวเหลืออยู่แพ็คหนึ่งนะคะ ถ้าท่านใดสนใจรีบโทรสั่งเลยนะคะ พรุ่งนี้แอดมินไปส่งของนะคะ ถ้าสั่งหลังจากนี้จะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ ถ้าท่านใดสะดวกโอนก็โอนนะคะ ตอนนี้เก็บเงินปลายทาง เขายังไม่อนุมัตินะคะ ถ้าท่านใดที่เก็บเงินปลายทาง ซาเนาะจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะซาจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้อนุมัติเก็บเงินปลายทางอยู่ มามาส่งต่างจังหวัดเพิ่นให้สมัครใหม่เด้อจ้ะเด้อ เพิ่นบ่ให้อันเดียวกันกับที่อยู่กรุงเทพเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นให้สมัครใหม่ สบู่ถูตัวล้างหน้าได้นะคะ เป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนราคาโรงงานนะคะ ราคาโรงงานนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทส่งฟรีนะคะ สิบก้อนแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทส่งฟรีเด้อจ้าเด้อ ท่านใดเก็บเงินปลายทางก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาท แต่ว่าตอนนี้จะซาแน่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะ ถ้าจะคะสีแอดมินก็จะแพ็คหาก้อนแบบนี้เนาะจ้าเนาะ แต่ว่าหาก้อนบ่ขายเด้อจ้าเด้อ ขายสิบก้อน สิบก้อนแพ็คหนึ่งเนาะจ้าเนาะ คะกันแบบนี้ อันนี้สำหรับท่านใดที่ที่จะต้องการสิบก้อนบ่ต้องคะก็มีแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ มาดูแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยนะคะเมื่อวานนี้ ขอแสดงความดีใจกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะสามตัวแตกนะคะ สามตัวแตกเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยจับสามสี่ศูนย์ได้ตัวโตดเด้อจ้าเด้อตัวโตด รอบพิเศษเด้อจ้าเด้อรอบพิเศษ จับมาเป็นเป็นหลายมือแล้วพึ่งจะเข่าเด้อจ้าเด้อเลขในตารางแอดมินหนูน้อยเข่า ออกอหย่างก็ศูนย์สี่สามเนาะจ้ะเนาะศูนย์สี่สาม แอดมินหนูน้อยจับให้สามสี่ศูนย์ สามสี่ศูนย์ ได้โตโตดอยู่เนาะจ้ะเนาะ ดีใจกับทุกท่านนะคะเมื่อวานในฟุก แตกสามตัวแล้วก็ สามสี่ตัวกับชุดกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้บ่ได้ไปไสแอดมินหนูน้อยอยู่บ้านแต่ว่าแพ็คของแพ็คของก็เลยลงคลิปซ่า มาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้าอย่าลืมนะคะท่านใดสนใจจะสั่งสบู่นะคะครีมตอนนี้หมดแล้วนะคะยังไม่ได้สั่งมานะคะ ครีมขายดีมากค่ะ สั่งครีมนะคะอ๋อไม่ใช่ค่ะสั่งสบู่นะคะศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้าเด้อจ้าเด้อ บ่ได้ใส่ขากล่องเด้อจ้าเด้อมือ เอามือทายกะสิเป็น สั้นๆแน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะสั้นๆแน่จักหน่อย นี่เนาะจ้ะเนาะท่านใดสนใจจะสั่งสบู่ เดี๋ยวขอเว้าจักห้าหกนาทีก่อนเนาะจ้ะเนาะ ห้าหกนาทีก่อนหายใจบ่ทัน ท่านใดสนใจก็ทัก เข้ามาถามได้เนาะจ้ะเนาะ ทักไลน์ ไอ ดี หรือว่าจะโทรมาเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ สอบถามได้เลยนะจ๊ะอยู่ใส่กับทำมาหากินคือเก่านั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะ เงินทองนั้นหายากเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้กับโควิดบ่มีรายได้อีหยังก็ต้อง เฮ็ดอีหยังใดเราก็ต้องเฮ็ดไปเนาะจ้ะเนาะขายของใดกำไรนิดหน่อยก็ขายไป อยู่ใส่ก็ต้องใส่เงินคือเก่า อยู่ใส่ก็ต้องใส่เงินคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ สบู่สำหรับสบู่นะคะ แพ็คหนึ่งจะมีสิบก้อนนะคะแพ็คหนึ่งจะมีสิบก้อนเด้อจ้ะเด้อสิบก้อนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าถ้าท่านใดที่สนใจครีมทาฝ้านะคะครีมทาฝ้านะคะครีมยารักษาฝ้าโดยเฉพาะนะคะท่านใดที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีครีม ครีมยาทาฝ้าเนาะจ้ะเนาะอยู่ใส่ละครีมแอดมิน ตัวอย่างมัน ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีคือกันเนาะจ้ะเนาะ ส่งฟรีเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างครีมแอดมินอยู่ใส่บูแอดมินหน่อยหาบ่เห็น มองหันยังจับแมบแมบอยู่ สำหรับครีมเนาะจ้ะเนาะก็จะเป็นแบบนี้ครีมฝ้าขาวนะคะ แท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะเด้อ สำหรับทาตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะทาบางๆเนาะจ้ะเนาะชุดหนึ่งก็จะได้เป็นเดือนอยู่เด้อจ้ะเด้อแอดมินหน่อยก็ใส่คือกันเนาะจ้ะครีมตัวนี้ใกล้จะหมดแล้วล่ะ ใช้สำหรับทาตอนกลางคืนก่อนนอนเท่านั้นนะคะครีมบำรุงผิวหน้ายามมื้อเช้าเฮาก็ทาเซรั่มทาครีมที่เฮาใส่ประจำเลยก็ได้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าครีม ครีมยารักษาฝ้านี้ ให้ทาตอนก่อนนอนเนาะจ้ะเนาะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีคือกันเนาะจ้ะเนาะสำหรับสบู่ แพ็คละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ส่งฟรีเด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่ เก็บเงินปลายทางหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามามาใหม่นะคะยังไม่ได้รู้นะคะ แพ็คหนึ่งจะมีสิบก้อนนะคะคละสีได้นะคะ คละสีได้ ท่านใดสนใจก็ทักไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แนวทางเลขฮานอยวันนี้นะคะ ฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เลขเด่นในตารางนะคะหกเจ็ดสี่ห้าศูนย์หนึ่งนะคะ เด่นหกและรองเจ็ดนะคะแอดมินลืมเขียน เด่นหกนะคะ เด่นหก เด่นหกและรองเจ็ดนะคะ จับวินชุดเด่นนะคะก็จะมีหกเจ็ดหกสี่หกห้า หกศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะ ชุดกันนะคะก็จะมีสี่ห้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะ จับวินชุดสามตัวก็จะมีตามนี้เนาะจ๊ะเนาะหนึ่งหกสี่ เจ็ดสี่ศูนย์ ห้าหกศูนย์นะคะ มีตามนี้เนาะจ๊ะเนาะ ชุดเน้นก็จะมีหกชุดเน้นคือเก่าเนาะจ๊ะเนาะก็จะมีหกสี่ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มื้อนี้แอดมินหนูน้อยกับฝ่าวคือกันเนาะจ๊ะเนาะเป็นเป็นเบาซีฟ้าวๆต้องฝ่าว ฝ่าวนำ เอฟ ซี นำท่านผู้ชมคือกันเนาะจ๊ะเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ